สี่วันนะคะสองวันยายเอาไปทำอะไรปลาที่ได้ทำปลายจอมมีรายได้วันเท่าไหร่คะไม่มีเลยไม่มีเลยแล้วทำปลายจอมไปทำอะไรขายทำไบกินไบขายขายนานๆจะขายนานๆจะขายสามสี่สิบบาทเออตั้งช้างก็ได้เช่น มีความสุขไหมวันนี้มีความสุขไหมคะโอ้มีความสุขมากเมื่อวานได้ไหมเมื่อวานได้เมื่อวานได้ค่ะโบได้ค่ะได้เยอะไหมคะได้พอกินได้พอกินได้ไม่ได้ขายนะใหญ่จ้ะไม่ขายไม่ขายไม่ขายหนูไม่ขายหนูไม่ขายหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเพราะอะไรหนูไม่ยอมคะเอาไว้หมกกินเองเอาไว้หมกกินเองจ้ะอร่อยกว่าใช่ไหมอร่อยกว่าค่ะ អើណែខ្ញុំប្រតតគាត់ទៅរស់ឆ្នាំនេះប្រហែលបានធម្មតាឆ្នាំតែបាននេះនេះឆ្នាំតោហ้ยហ្នឹងវៀតណាមនេះខ្ញុំចောက်แมวទៅនោះខ្ញុំឆ្នាំគ្នាលីអ្នកសរោមកបានទេអើលីអ្នកគ្នាសរោមក

បាំងនៅខាងนอกមកលោកបាំងបិទនៅឯนั่นแหละអត់ទេជិះប្រកបគ្រូទៅបានស្ដីអើយទៅលេមទឹកប៉ះលេមអីទៅហាប់ណាស្ដីនណា

เป็นสาวบานเองแฟนเอ็มจนบานเอยก็ะดองอีอาขีงเนาะยอีอาทองโอ้ยบานไนำร้อยสี่ร้อยแล้วแต่วันครกค่ะได้วันละสามร้อยสี่ร้อยแบบนี้เขาขายยังไงขายเป็นกิโลหรือเปล่าขายเป็นถ้วยถ้วยละยี่สิบบาทถ้วยนี่ค่ะถ้วยละยี่สิบบาท ไม่ได้เพิ่งมาใช่ไหมได้เต็มนี้เลยเต็มกระบุงเลยนะแล้วก็ขายด้วยโอ้ยางงี้เขาเรียกปลาอะไรครับปลาซิวไหมปลาจ้หมุกหมกปลาหมกปลาจ้ะจ้ะไปทำหมกแล้วก็เดินขายไม่เขาส่วนมากเขาจะมาซื้อสดไปหมอโอ้เขามาซื้อสดเขามาซื้อก็เลิบกระลิบเรียกไปก็ห้าก 220บาทเนี่ยอันนี้ทวยได้ยิ้มบาซิงกี้บ๊บยืนเฮ้ยบักปลานี่ดูมานี่เอานี่ปลาอยู่นี่ปลายืนเป็นแข่